อันนี้นะคะแช่น้ำที่ร้านพี่เอื้อมนะคะ ผิวหนังก็จะพอง ถ้าเกิดผู้ป่วยที่ติดเตียงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกลายเป็นผิวหนังแบบนี้ เพราะไม่ได้โดนน้ำนะคะ อันนี้นิดนึงนะคะ หืม เจ็บบอกพี่เอื้อมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่เอื้อมรบกวนบิด บิด บิด ไม่ใช่ค่ะ บิดอย่างนี้เป็นนี้นะ โอเค ให้ตึง พี่เอื้อมจะได้เอาตรงนี้ออกให้นะ อือหือ อืม นี่ค่ะ เจ็บบอกนะคะ ถ้าเจ็บก็กระดิกนิ้วนะ นี่ค่ะ เกร็งปลายนิ้วนิดนึงค่ะ ค่ะ เพราะถ้าเกิดไม่เกร็งจะขูดไม่ออก มันเหยียบหิมะมาเลย อันนี้ขูดเท่าไหร่ก็เลือดไม่ออกค่ะ ฮะ อ่า เดี๋ยวพี่อ้อมจะเน้นช่วงเท้าก่อนนะคะ ก็ดีนะคะ มีอะไรให้ช่างทำดี ช่างชอบ อ่ะ เดี๋ยวเอื้อมขอตรงนี้นิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่เอื้อมจะใช้ครีมอันนี้นะคะ ครีมสโนว์พร้อมกับใบมีดขูด ขูดแล้วก็ทาบำรุง นี่ค่ะ เกร็งให้เอื้อมหน่อย อือหือ เดี๋ยวเวลาขาสัมผัสพื้นจะรู้สึกเบานิดนึงนะคะ อืม ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้อุ้มนิดนึง ตรงนี้ เจ็บบอกนะคะ อืม อืม อ่ะ บิดอย่างนี้ให้เอื้อมหน่อยค่ะ เดี๋ยวพี่เอื้อมขอตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ค่ะ เจ็บไหมคะ ทนได้นะคะ บิดให้เอื้อมนิดนึงค่ะ อึ๊บ โอเค อือหือ อ่ะเดี๋ยวพี่เอื้อมขอท่าใหม่ ขยับก้นมาทางนี้ ไม่ใช่ค่ะ ขยับก้นมาทางนี้ ค่ะ แล้วก็บิด โอเค ได้ไหม ได้ค่ะ ไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นค่ะ อืม